สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะ พูนค่ะจำไปแล้ว มากับยายสุเพียน ไปค่ะ ไปลุ้นไปเบิ่งกันว่าหนุ่ยสิหมานบ่หมานเด้อค่ะป่าที่หนุ่ยอยู่กับมองเก่าล่ะค่ะป่าบ้านเจ้าของป่าบ้านผือนะคะ ไปค่ะ ไปรอไปซอยกันหาเหตุการณ์ ถากินมันพี่น้องนี่เห็นบ่ มาบ่ทันใหญ่ขึ้นอยู่ได้นี่ นี่ดอกหนึ่ง หัวแต่ออก นี่ก็เป็นดอกนะคะ <coughs> อีกดอกหนึ่ง ดอกบางใหญ่ กำลังงามๆเลย นะคะ โอ้ยอย่าเห็ด รอบนี้รอบที่สามแล้วเด้อค่ะมือที่สามไหมล่ะ ที่เขาปลา เฮ็ดจังบ่เห็น นี่ ดอกบ่ใหญ่เนาะ ปกติเขาสิดอกใหญ่เลย บานเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นนี่ ดอก ขายาว โอ้สองดอกสองดอกเรียงกันเลย นี่หนึ่งดอก สองดอกโอ้ย อืมบาน บาน อืม บานบาน อุ้ย มือตำกล่องจะโอ้ยถากกินเบิด บ่แม่นถากดอก บักหอย โอ้บาน โอ้ถอกอีกดอกนึงเนาะเอ้าคือกลับหัว เพิ่งเข้า เอ้านี่ โอ้เห็ดปวกแดงออกข้างทาง บานแล้วพี่น้อง อืมบาน อุ้ยสิเอาจังไดล่ะมัน ดอกบักใหญ่เลย นี่ บ้าที่โถ โอ้ดอกนี้ปวกกำลังสิกิน เก็บอยู่นี่มีแต่ดอกบานบาน บานแข็งได้ล่ะเปิดเปิด นี่ก็งาม เอาเด็ดตีน เด็ดละเด้อ มันสิบ้านมันกับบ้านแข็งได้พี่น้อง เห็นบ่นี่ ทองมัน เห็นไหม นี่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย <laughs> หมด หมดไปนำกัน โอ้ยขาหัก เอาแต่ดอกมันไป นี่เงาใหม่ โอ้พี่น้อง อุ้ยหมดครบ ดอกนี้ ออกไข่เห็ดละโงกขึ้นเนี่ย ออกไข่เดียวโอ้ไข่ยังไงเลยอีกไข่หนึ่ง อุ้ย เห็นบ่ ออกมาอีกละพี่น้อง ผึ่งขาไก่ ดอกหน่อยแถบตัวนี้ ละโงกหน่อย อู้อู้ ละโงกหินพี่น้อง นี่ ไข่หนึ่ง ละโงกหินแล้วค่ะ บ้านพี่น้องบ้าน มาบ่ทัน จอดมีดอกนึงเยอะ หนูจะเอาไปเห็ดเสือด้วยค่ะพี่น้อง หนูจะเอาไปทำเชื้อ ดอกไง เห็ดข้าวแป้ง ดอกนี้ อืมมันดอกค่ะโอ้มันบานเบิดไหมพี่น้อง เห็ดละโงกบานหมดเลยได้ละ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดแป้งค่ะ เห็ดแป้งเห็ดดิน ปอดมีแต่ดอกใหญ่ๆ อ๋อพี่น้อง ฮีเดี๋ยว ดอกหนึ่ง พออีกแล้ว หืม ดอกใหญ่ตัวนี้อ๋อเด็ดดอกแป้ง พี่น้องขาวๆอยู่ทางบน ไป เก็บด้วยกัน อืม ขามขาม เรียงแถวก็แหลบแสบ อันนี้ก็อุ้ยลม นี่ เออกำลังออก มาพอพอดีอืม อันนี้เห็ดอะไร ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือผลงานมื้อนี้เด้อค่ะ เกือบเต็มตาคือกันเกือบจุ จุหูอยู่ค่ะ จุหูอยู่ เออเห็ดปวกแดงได้มื้อนี้ก็ดอกเทาแล้วเด้อค่ะ แต่ยังแข็งอยู่ นี่ค่ะ ประทับใจเห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งดอกมันงามแข็งดีเห็ดละโงกกำลังกำลังเห็นเด้อค่ะ จักบ่บ่ฮู้คือกันว่าสิออกบ่ออก มาเยี่ยมอีโตงพี่น้อง เยี่ยมอีโตงให้ ปานีมึงปานีเอ้ยเห็นมันหลอกขาบว่าแต่มันตายตกใจเบิด เห็นสากมัน ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยมือใหม่เนาะ นี่ค่ะมันกำลังกินกันอย่างแบบ ใบตองต้นกาลนี่เต็มกาลเลยค่ะมันกินเบิดคืนแล้วซ้ำนั่นล่ะค่ะ ใบไผ่ มักแดดค่ะพากันมานี่แดด เลยพี่น้องยะ นี่พออีโตงไหม อือ คือขักแผะ ขั้นตอนที่หนุ่ยเห็ดอยู่นี่คือการเก็บขี้อีโตงเด้อพี่น้อง นี่คือขี้อีโตง ต้องมาเก็บนะคะไม่เก็บมันจะสะสม สะสมแล้วเกิดแก๊ส เกิดแก๊สแล้วอีโตงเขาก็สิตาย เดี๋ยวพี่น้องกวาดคอกจังสิละทุกมือหลังจากลงมาจากตรงจากป่า นี่ค่ะ กำลังหาทาง โอ้โอ้โอ้ย ออกจากอีโต้งแล้วก็เป็นผักสาบ พี่น้อง งามบ่ เออ ถ่ายรูปให้เบิ่ง โอ้ยย้อนเอ้า นี่ก็เก็บแล้วล่ะค่ะนี่พี่น้อง ที่หน่วยมันใหญ่ขึ้นได้นี่บ่แม่นหยังดอก หลง กำลังเป็นหน่วยหลายเลยค่ะ มันหน่วยนี่ หน่วยอย่างใหญ่เลย นี่ ตรงนี้ คนเฮานี่มันต้องมี หลายๆอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามีแค่อาชีพเดียวนี่ เท่ากับว่าเฮาสิมีรายได้ทางเดียว ถ้าอาชีพที่เฮาเฮ็ดมัน มันไปบ่ได้มันก็สิจบลงส่ำนั้น เฮาก็ต้องหาหลายๆอาชีพมาเสริมไว้เฮ็ดอาชีพอันใดก็ได้ที่มันเป็นอาชีพสุจริตเนาะ อย่าสิไปหาเป็นคนที่มีอาชีพทุจริต และก็เป็นมิจฉาชีพเนาะพี่น้อง พู้น อู้ <laughs> โอ้ยเอาบ่ถึงเตี้ยโพด โอ้ย มื้อนี้ได้ส่ำนี้พี่น้อง <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างก็เอาพ่อใหญ่จัดเปิดนอนล่ะค่ะพี่น้อง นี่ในแต่ละมื้อมันสิวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้ายามใดพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วนอนได้เร็วนี่แม่นุ่ยก็สิได้พักผ่อนเร็ว แต่ถ้ามันบ่นอนเลยเบิดมื้อเบิดเว็นแม่นุ่ยก็บ่ได้พักเลยค่ะ เมื่อยคนละแบบค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นนุ่ยสิพาไปเก็บเห็ดอิหยังสิได้เก็บเห็ดอีกบ่หรือแบบใด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ